เพื่อนๆรู้ยังลอตเตอรี่เก่ามีค่า50 บาทอย่าทิ้งนะครับนี่เห็นไหมใครมีลอตเตอรี่เก่านะผมลดให้50 บาทเลยนะใครที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของ วอชท์ทูคลีน นะครับทั้ง3สูตรเลยนะสูตรละ50 บาทเลยนะวันไหนหวยออกนะไม่ต้องไปทิ้งนะครับไม่ต้องไปเสียใจเก็บลอตเตอรี่เก่าแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ผมดูนะครับ1คนเนี่ยผมให้30นะครับก็สูตร1สูตร2สูตร3นะครับก็เอามาแลกซื้อลดได้เลยนะครับ50 บาทเพื่อนๆโอ้ครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูห้องสปานาฬิกาหรือว่าห้องขัดนาฬิกานะครับตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเรามีห้องขัดนาฬิกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราดูแลรักษานาฬิกา ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์หรือนาฬิกาทั่วไปนะครับตอนนี้เราทำการตลาดนาฬิกา2ส่วนเลยในส่วนแรกก็คือนาฬิกาสมาร์ทวอทช์เนาะตอนนี้ฮิตกันมากนะรับขัดรับสปานะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือนาฬิกาดั้งเดิมแบบว่าที่เราใช้กันแหละเขาเรียกว่านาฬิกาอนาล็อกแบบเข็มหรือแบบดิจิตอลนะครับเอาเป็นว่าใครที่จะซื้อนาฬิกาแล้ว อยากจะดูแลรักษานะครับหรืออยากจะสปาอยากจะขัดหรือใครใช้แล้วเก่าหรือนาฬิกาใหม่ๆก็ได้อยากจะให้ใหม่ตลอดก็ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปได้นะครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าลอตเตอรี่เก่าวันหวยออกนะครับหวยออกปุ๊บลอตเตอรี่ที่เราซื้อมาเนี่ยตั้ง50 บาทนะลดได้ก็เอามาเป็นส่วนลดได้เพื่อนๆโอเคเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่นะครับหรือใครจะซื้อทั้ง3สูตรก็ได้นะไม่เป็นไรนี่ถ้าเป็นทั้ง3สูตรก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเซตใหญ่3สูตรก็อยู่ที่1,000 กว่าบาทนะครับ 1,770 นะครับผมจะแถมป้ายนี้ไปด้วยนะนี่รับสปานาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะช่วงนี้เราก็เอาไปใช้สร้างอาชีพได้นะครับนี่ครับนี่แถมป้ายให้ไป2อันเลยนะแล้วก็แถมไขควงเล็กๆไปให้ด้วยอันหนึ่งนะนี่ไขควงอยู่ข้างในนี้เอาไว้ซ่อมนาฬิกาได้นะครับชุดละ 1,770 บาทคุ้มมากๆนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ส่ง EMS ให้ด้วยนะครับไม่เสียค่าส่งนะ 1,770 บาทนะครับไม่เสียค่าส่งเลยนะเพื่อนๆผลิตภัณฑ์ดูแลรักษานาฬิการะดับพรีเมียมของเราเนี่ยตัวน้ำยาเนี่ยนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ ส่วนพวกของแถม packaging ต่างๆเนี่ยก็ มาทำที่ประเทศไทยนะครับส่วนน้ำยานำเข้าจากญี่ปุ่นเกรดดีมากๆนะครับซื้อเอาไปใช้ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ ตอนนี้ขายมาแล้วประมาณปีหนึ่งนะขายไปได้ประมาณ400ชุดแล้วเพื่อนๆขายดีมากๆก็เข้ามาดูในรีวิวของเราได้นะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเพื่อนๆก็ดูที่ช่องของผมนะครับหรือว่าดูที่รีวิวนะครับคลิปนี้จะโชว์เขาเรียกว่าโชว์ลอตเตอรี่เก่านะครับนี่ลอตเตอรี่เก่านะครับ นี่นะครับผมมีทั้งหมด30โปรนะครับโปรผลิตภัณฑ์โปรเปิดตัวเรามีทั้งหมด30โปรวันนี้เป็นโปรแรกนะครับหรือเรียกว่าโปรลำดับที่1นะครับขอย้ำนะครับว่าโปรลำดับที่1นะใครสนใจทักบ้านเขียวมาได้เลยนะบ้านเขียวก็ใส่สัญลักษณ์แอดแล้วตามด้วย วอชท์ทูวี หรือ วอชท์ทูคลีน ก็ได้นะครับโอเคคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายลอตเตอรี่เก่าอย่าทิ้งนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ